ลูกลูกค้าได้ทรงนี้นะครับเนี่ย two block ใช่ไหมในหน้าไหนดิ
Undercut ครับ
undercut หรือ two block วะโอ้สร้างสับสนตอนเช้าเว้ย ไปไปอีกแล้วอ่ะโอเคอ่ะ ถือถือถือโทรศัพท์ undercut นะครับ ประมาณนี้เลย ผมก็หนาพอสมควร ไปดูทรงกันเลย
เอา ฮะ
เดี๋ยวเราก็ต้องแบ่งผมก่อนครับ
ถามมาดิ เอาให้พี่มาตัดผม
undercut หรือ two block ก็ลืมอีกอะ
Undercut ครับ
undercut เนาะโอ้โหตายช่างเบอร์วันตอนเช้าให้
โอเค
ช่างช่างเบอร์
เดี๋ยวจะหากิน
แล้วก็แบ่งผมก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประมาณนี้เลย
แค่นี้
ฟึดลงมานี่นะโอเคไหม ครับ แบ่งผมฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้ก็ undercut นะครับ ใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ครับ
โอ้โห ต้องต้องทดสอบความจำหน่อย หัวแรกตอนเช้าๆมันเป็นอย่างนี้แหละเบอร์เบอร์ไม่รู้เลย
ตอนจบตอนจบ skinhead เบอร์สองอะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs>
ตอนจบ skinhead เบอร์สองไม่เอา
ไปลุยกันเลยครับ เปิดหวียาวเหมือนเดิม โอ้ยุงก็เยอะว่ะตอนเช้ายุงเยอะ หน้าหนาวแล้ว ไปจอนไหมลูกค้าจอน
บอยครับ
เอาไว้นะ พอนะ <laughs> ตอนนี้เราก็ขึ้นทรงกันด้วยหวียาวนะครับผม จอนลูกค้าว่ายาวครับ ตัดส่วนต้อนรับปีใหม่
เมียใหม่
อีกกี่
ต้อนรับเมียใหม่
อีกกี่วันวะ ปีใหม่ไม่ถึงสิบวันเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
วันนี้มันนี่ยี่ห้าแล้ววันเนี้ย
ยี่ห้า
วัยยังโกหกโกหกหนุ่มไปอีกปีแล้วอะหนุ่มเหลือน้อย ส่งต้อนรับปีใหม่นะครับ undercut ตอนนี้ก็เหมือนกันครับเปิดไปเลยครับ
ตัดไม่ถูกใจโดนอัปเปอร์คัตแน่
อืม ส่งต้อนรับปีใหม่ ข้างหลังเราต้องการแบบทุยๆนิดนึงครับตรงนี้นะครับเราก็ต้องไว้ทุยครับ บิดข้อมือหน่อยครับให้มันทุยนะครับ เราต้องการทุยนิดนึงครับผมช่วงนี้นะครับ เป็น undercut ลาแล้วก็สะบัดตีนผมนะครับ นิดนึงนะครับ ลูกค้าก็อารมณ์ดี เปิดเพลงฟังตลอดแน่นอนจริงๆว่ะ ประมาณนี้นะครับ เปิดเปิดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บทรงอีกทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเปิดเสร็จนะครับ ยังไม่ได้เก็บตีนนะครับ ผมได้เก็บตีนอีกทีนะครับ ลูกค้าก็มีสองคนครับ เช้าๆนะครับ เจ็ดโมงหกโมง คนหนึ่งฟังเพลงรอนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ก็ใช้หวีเล็กเก็บตีนอยู่นะครับผม เก็บตีนผม ไว้จอนยาว
เพิ่งได้ฟังเต็มเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย
อืม เพิ่งปล่อย ถ้าเราอยากได้จอนเท่ๆเราต้องไว้ดำๆยาวๆนะครับ มันจะได้เวลาการออกมามันจะได้คิวสวยๆนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ ช่างหมูบาร์เบอร์ครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนปีใหม่วันนี้เข้าดาวตัดผมเข้าดาวหน่อย <laughs> ลูกค้าอยากได้ undercut ทรงผมก็เลือกยากหน่อยนึง เลือกยากหรือช่างไอ้ จำไม่ได้ก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ผิด ใช้นิ้วใช้นิ้วใช้นิ้วนะครับ กดหูลงนะครับ จะได้เข้าโค้งง่ายๆนะครับผม ตรงนี้ก็เรียก undercut นะครับ ลูกค้าหามาครับตรงนี้ครับ เราตามใจลูกค้านะครับ เหมือนไม่เหมือนดูอีกทีนึง
ส่งไอ้หวัง
อืม undercut
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังเลยตัดไปอ่ะ
อาจจะมีสาระมั่งไม่มีนะครับ คุยกันสนุกๆนะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับใช้หวีเล็กลองนะครับผมหวีเล็กลอง ลูกค้าได้จอนสวยๆเราก็ต้องไว้ไลๆนิดนึงนะครับไม่ต้องไถออกขาวมากนะครับ ถ้าไถขาวมากจอนจะไม่ไลนะครับ ถ้าขาวไปเลยกันไม่สวย ไม่ถนัดเราก็จับใบหูลูกค้าไว้นะครับผมเพื่อจะได้ หยิกข้างๆได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราก็เจ็บตีนผมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมตรงไหนที่มันตกบกพร่องก็คือดูไม่ละเอียดนะครับเราก็เช็คอีกทีนึงครับผมก็ มานี่นะครับไม่ละเอียดมากนะครับตรงนี้ครับหลอก undercut นะครับตรงผมนะครับผมตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ให้ดูคลิปยาวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าจะให้ดูวิธีการตัดนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเราก็จะ
เดี๋ยวเราจะแต่งข้างหลังนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมแต่ข้างหลังให้มันเป็นทุยๆนิดนึงครับให้ดูเป็นแบบ undercut นะครับเราจะแต่ง
ใช้กันนะครับเป็นกันนะครับ หลังก็จะเป็น undercut นะครับ
ตรงข้างหลังนิดนึงครับผม ช่วง เรื่องกันนิดนึงครับกันให้มันเป็นขอบๆนิดนึงครับให้เป็น undercut นะครับผม ถ้าไม่กันก็จะไม่เป็นนะครับต้องกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ นะครับ กันนิดนึงนะครับผมกันตีนผมนะครับ กันค่อยๆพอนะครับกันไม่ต้องกันลึกนะครับกันนิดเดียวนะครับผมให้มันเป็น undercut นิดนึงนะครับ ครับเป็นภาษาชาวบ้านก็บักๆไปหน่อยนึงประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะดูเท่หน่อยนะครับจะดูแบบวัยรุ่นนิดๆนะครับ ประมาณนี้ครับตรงไหนไม่เท่ากันแล้วก็จัดอีกหน่อยครับ ก็ดูงานไปก่อนครับช่วงนี้ครับพลางๆ จะเป็นเหมือน undercut นะครับชนกันพอดีนะครับผม ตอนนี้เราก็จะกันผมนะครับผมใช้แบตเตอรี่กันขอบนะครับ สร้างแนวให้มันเท่ๆนะครับผม ก็ต้อง คลายได้จอนยาวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนเท่ๆนะครับเดี๋ยวลงไปมีดอีกทีนะครับผมแล้วอันนี้เรา คร่าวๆนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ ประมาณนี้นะครับ undercut จะมีขอบตรงนี้นะครับผมเห็นไหมขอบขอบ undercut นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ กันตีนผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปลงใบมีดทีหลังครับ
ลองอัปเปอร์คัต
อืม undercut
ปลายคาง
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้ แบตเตอรี่กันขอบยาวๆลงมานะครับผมดึง ลากลงมายาวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใช้ใบมีดแต่งอีกทีนึงครับว่ามันจะ เท่ไม่เท่นะครับผม ประมาณนี้นะครับดูแบบคร่าวๆนะครับข้างบนเดี๋ยวซอยนิดนึงซอยนู้นข้างบนซอยหน่อยไหม
ซอยครับ
ซอยนะโอเคครับ นี่ก็เอาลงข้างบนออกนะครับเดี๋ยว เล็มเล็มไปหน่อยเนาะใช่ไหม ก็ซอยนิดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ undercut นะครับก็เดี๋ยวเอาข้างบนลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะเล็มไปนิดนึงแถวนี้นะครับ
วันนี้มันท่านขุนนี่หว่า ไหนๆก็จะเป็นขุนแผนแล้ว
อืม เอาไหมครับตัดปลายนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ลูกค้าจะไปเสยนิดนึงครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะซอยบนออกเนาะ ตอนนี้เราก็ใช้กรรไกรนะครับสับนะครับซอยปลายนิดๆหน่อยๆนะครับผมช่วงข้างหลังนิดๆหน่อยๆฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับซอยสับๆนิดๆหน่อยๆนะครับผม เพื่อให้ผมมันไม่พองตัวมากนะครับให้มัน
สับไป นิดนึงนะครับ
ลงไปอีกนิดนึงนะครับผมจะได้ดูแบบมีเข้าทรงง่ายๆนะครับ ถ้าไม่สับแต่มันไม่เข้าทรงครับ
หนาเกินออกหน่อย
นิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่ต้องเอาไม่มากมายนะครับ สับไปปลายแต่งหน่อยๆนิดหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับผมลูกค้าก็ไม่โกนหนวดโกนเครานะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ เสร็จก็คือน่าจะเสร็จครับ
ลองอัปเปอร์คัต
ตอนนี้เราก็มากันขอบนะครับผมกันขอบที่เรากันไว้แล้วนะครับ สร้างแนวไว้นะครับ กันตาม จับใบหูลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกัน ยาว อู้เส้นหนึ่งมีเส้น <laughs> จอนยาวเกิน ไม่ถนัดแล้วก็จับหูลูกค้าไว้นะครับผมเพื่อจะได้กันได้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ undercut นะครับผมก็จะเป็น cut ข้างหลังประมาณนี้นะครับ ไม่ต้อง cut มากน่าเกลียด <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่โกนหนวดโกนเขานะครับ ผมก็ กันเสร็จก็เหมือนจะเสร็จนะครับ เสร็จผมนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคไหมลูกค้าพอดีไหมพอดีไหม ประมาณนี้เนาะ undercut นะครับผมกระวีลงมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสยขึ้นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผม จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูครับตรงนี้ก็ undercut นะครับ ลูกค้าเอาทรงมาให้นะครับผมมาให้ดูนะครับผม ตัดต้อนรับปีใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ undercut นะครับ สามารถเสยขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับนะ
ครับ
ตรงตรงปกไหม
ตรงครับ
โอเคครับ ตรงปกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทรงผมนะครับนี่ครับ ลูกค้าเอามานะครับ เราก็ปล่อยลงมานิดๆนะครับ มันก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบที่นี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผม แล้วก็ลูกค้าส่งผมมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ undercut นะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม